มาดูเด็กๆซ้อมละคร มาดูเด็กๆซ้อมละครนะคะ เรื่องอะไรนะลูก แก้วหน้าม้า นี่เป็นนางเอกนะคะ นี่เป็นนางเอกนะคะ พอถอดรูปออกมาแล้วนี่ จะสวยมากเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาดู เข้ามาดู อะไรนี่ อะไรนี่ พระเหรอลูกเหรอ โอ้โห น่ากลัวมาก เนาะ อีโต้ใหญ่ อีโต้ใหญ่ฉับเลย ฉับเลยนะคะนี่ เชือดใครนี่ เชือดใครต้นกล้า ฮะ ใครนะ เออ นี่ คนนี้เหรอลูกถือ เออ คุณครูทำเหมือนมากเลย แต่จริงๆเป็นกระดาษนะคะนี่ เป็นกระดาษแข็งใช่ไหมลูก กระดาษแข็ง คุณครูทำเหมือนมาก คุณครูทำให้ด้วยเหรอ อันนี้ว่าวเหรอลูก ว่าว แข่งว่าวกันเหรอลูกเหรอ
ให้การแสดงครับ
อ๋อ โอ้ ก็ใช่นะสิ ตอนมีการแข่งขันว่าวด้วยเหรอ ละครเรื่องแก้วหน้าม้านี่
ไม่ เขาจะเต้นอะไร
โอ้ โอ้ เต้น เต้นออกมานะคะ โอ้โห มาตรงนี้นี่ <laughs> มีอะไรนะคะ <laughs> น่ารักเชียวค่ะ มี อันนี้พ่อพญามหากษัตริย์ศึก เป็นพ่อพญามหากษัตริย์ศึกเหรอลูกเหรอ โอ้เหรอ อันนี้ล่ะคะ เหรอ แม่ของพระปิ่นทอง โอ้โห อันนี้นี่ แม่ ผอ. ก็เคยเป็นนะคะเนี่ย เขาเรียกว่า สมัยนี้เขาเรียกว่าแสดงเป็นต้นไม้หรือก้อนหิน <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีบทบาทไงคะ ใครที่ไม่ค่อยมีบทบาทเขาจะแสดงเป็นต้นไม้และก้อนหิน ตัวเองก็พัด พัด เอาพัดสิลูก พัดสิ โอ้ย คุณครูทำเหมือนมาก เหมือนมากนะคะ อันนี้ซ้อมละคร พัด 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 พัดแรงหน่อย เดี๋ยว อะไรนะ พญามหากษัตริย์ศึกกับพระมเหสีจะทรงพิโรธ <laughs> ใช่ไหมลูก ใช่ไหม เออ ก็ต้องพัดให้มันแรงหน่อย เอาทุกคนช่วยกันนะคะลูก ทุกคนแสดง เขาเรียกว่าแสดงบทบาทสมมุติ ต้องออกมาดี ต้องออกมาเก่ง ต้องออกมาเหมาะสมนะคะ แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆ ในวันเข้าค่ายลูกเสือนะ คุณยายเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือยัง ใครพากย์นี่จะต้องชัดเจนเรื่องเสียงนะคะ ไม่ใช่อ้อมแอ้ม อ้อมแอ้ม ออะ อือ อือ อะ อะ จำบทไม่ได้ ไม่ได้ เข้าใจไหมลูก เออ จะต้องเก่ง เนี่ยนางเอกนะคะ เนี่ยนางเอกนะคะเนี่ย <laughs> ค่ะ